วันนี้พามาดูสาขาใหม่ครับตามผมเข้ามาเดี๋ยวพามาดูพื้นที่ภายในก่อน คือวันนี้เราก็ต้องมาเคลียร์งานในส่วนหนึ่งนะครับ คือตอนนี้เรากำลังจะรับมอบพื้นที่นะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ คือการจัด layout ของร้าน วันนี้เราจึงต้องมาทำการ marking นะครับ จุดต่างๆ ภายในร้านนะครับตามผมเข้ามา คุณจะเห็นว่าเนี่ยที่พื้นเนี่ยมันจะมีขีดแดงๆเต็มไปหมดเลยครับ เห็นไหมครับ มีจุดปะด้วย อันนี้ไม่ใช่ภาษาฮิบรูหรือภาษาอะไรก็ตามนะครับ แต่เป็นการ mark จุดครับ อย่างจุดตรงนี้นะเดี๋ยวผมให้ดู นี่คือจุดที่วางโต๊ะนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางเดินนะครับ สังเกตนะครับว่าทางเดินเนี่ยเราต้องวางให้กว้างด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ทางเดินที่ 1 อันนี้ทางเดินที่2นะครับ ก็จะได้ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ตามผมเข้ามาดูข้างในต่อ นี่นะครับเราก็จะวางโต๊ะเรียงมาเลยนะครับ วางโต๊ะเรียงมาเราก็จะเป็นพื้นที่ที่มอบให้กับคุณลูกค้าก่อนนะครับ ในส่วนของหน้าร้านนะฮะ แล้วก็ในส่วนของห้องครัวแน่นอนนะครับ เราวางไว้ตรงนู้นเลยครับ ตามผมเข้ามาดู นี่เลย ตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าเราจะมีการ mark จุดต่างๆ ไว้หมดเลย เพราะว่าตอนที่ทำร้านปิ้งย่างเกาหลีข้อสำคัญนะครับ นอกจากขนาดของพื้นที่นะครับ ยังมีเรื่องของท่อดูดควันที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านเราเนาะ เพราะฉะนั้นท่อดูดควันเนี่ยสำคัญมากเราจึงต้อง mark จุดให้เป๊ะๆแล้วเราก็คำนวณว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่โต๊ะนะครับ เพราะว่าทุกโต๊ะนับเป็น turnover rate ที่เราจะได้กลับมานะครับมาดูกันต่อ ในสาขานี้นะครับเราก็วางพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นห้องจุดเตา ที่ล้างจานนะครับ รวมถึงว่าจะเป็นห้องครัวนะครับ วันนี้แสงอาจจะมืดหน่อยนะครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปย้อนดูนะ ตอนที่ผมกำลังทำงานกันอยู่นะครับ ว่าทำอะไรกันยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ
ไม่บอสลากตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็ไปทางนู้นเลยไม่เอาติดไปยาวๆเลย ไม่ต้องลากเมตรหนึ่งแล้วพี่ลากไอ้นี่เลย แต่พี่เว้นมากกว่า30เซน โอเค ตรงนี้พี่จะเว้นมากกว่า30เซนนะ
นี่นะครับเราก็จะเห็นว่าร้านของเราเนี่ยจะอยู่บนชั้น2นะครับมองออกไปเนี่ยจะเห็นเลยนะครับ มีวิวทิวทัศน์มีต้นไม้ให้ดูนะครับ ที่สำคัญคืออยู่ติดกับปั๊มน้ำมันด้วยนะก็สะดวกดีนะครับ นี่มีถนนนะครับนี่เลยนะครับโอ้โหอยู่ริมถนนเลยนะครับ มีใครรู้เปล่าว่าเราอยู่ที่ไหนบอกใบ้ให้ว่าราชพฤกษ์สาทรแต่อยู่จุดไหนมีใครทายถูกไหมครับ นี่เลยก็จะเป็นสาขาที่ 3 นะครับ ของเปียงยางปิ้งย่างเกาหลี 219 บอกแล้วว่า เร็วๆนี้ชาวราชพฤกษ์สาทรจะได้พบข่าวดีจะได้มาลองทาน หรือคนที่อยู่บ้านใกล้ๆนะครับ สามารถมาลองทานปิ้งย่างเกาหลีในห้องแอร์นะครับ มีท่อดูดควันได้นะครับ ก็คิดว่าจะเปิดภายในต้นปีหน้านี้นะครับ ก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับ กับเปียงยางปิ้งย่างเกาหลี 219 สาขาราชพฤกษ์สาทรครับ